พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้ทางธ.ก.ส.ก็ได้จัดตลาดนัดในการที่นำฮักบ้านเกิดซีซั่น2ที่มาเปิดให้ทางกรุงเทพได้เห็นหลังจากที่ได้รับชมรายการไปแล้ว จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ทางลูกค้าธ.ก.ส.กับทางธ.ก.ส.เข้าไปส่งเสริมเพื่อให้เกิดในเรื่องของการ value added ก็การทำการตลาดสมัยใหม่ เพราะว่าผมว่า product หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยมันไม่สามารถจะจบด้วยการแปรรูปปกติได้แล้ว ดังนั้นเราต้องการที่จะทำให้เป็นเกษตรมูลค่าสูง หลักการคือว่าสามารถที่จะอยู่ในจุดที่เขามีกำไรสูงสุดในตัวประสิทธิภาพของการทำกำไรหรือความสามารถในการหารายได้นะครับเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะฉีดสินเชื่อเข้าไปเยอะๆให้เขาขยายจนกระทั่งท้ายแล้วเนี่ยภาระของตัวต้นทุนดอกเบี้ยจากเม็ดเงินที่มากเกินไป หรือแม้กระทั่งว่าการที่ต้องดูแล volume การผลิตที่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการทำ marketing สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะได้ margin หรืออาจจะขาดทุนด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็ก หรือว่าในเรื่องของตัวลูกค้า New Gen ต่างๆ ที่ทางธ.ก.ส.สนับสนุนทุกวันนี้เราต้องการสร้างฝูงปลาเล็กๆให้มันปลาตัวเล็กให้มันเป็นฝูงขนาดใหญ่เราไม่ต้องการที่จะมุ่งเน้นให้เกิดปลาตัวใหญ่หลายๆตัวเพราะว่าผมว่ามันเป็นการเศรษฐกิจแบบพึ่งพาว่าแต่ละวิสาหกิจชุมชนก็สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนในเรื่องของตัวสารตั้งต้น หรือว่าผลิตภัณฑ์ตั้งต้นในการที่จะมาทำ value added ต่างๆได้ในส่วนของที่เข้ารายการ New Gen Hug บ้านเกิดเนี่ยก็มีเป็นหมื่นแต่ว่าวันนี้เราคัดมา 10 ตัวอย่างก่อนทางคณะกรรมการธ.ก.ส.เองเนี่ยก็ได้มีการอนุมัติสินเชื่อเราเรียกว่าตัวสินเชื่อ New Gen ก็จะดูในเรื่องของตัวลูกค้าของธนาคาร หรือผู้เข้าร่วมโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดซีซั่น1ซีซั่น2การผ่านโครงการ Young Smart Farmer ทั้งของธ.ก.ส.เองและของกระทรวงเกษตรครับในการที่จะมีสินเชื่อที่เข้ามาช่วยในการลดภาระเรื่องของดอกเบี้ยทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจขนาดเล็กได้อย่างที่เรียนว่าธ.ก.ส.มุ่งสร้างที่จะให้เกิดปลาตัวเล็กเยอะๆในฝูงปลาขนาดใหญ่ในการที่เราสามารถพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศเราเองได้ในเรื่องของสินค้าทางการเกษตรเราสนับสนุนสินเชื่อเรื่องของดอกเบี้ยต่ำนะครับคณะกรรมการธนาคารได้อนุมัติแล้วเมื่อการประชุมเดือนที่แล้วรวมทั้งในเรื่องของเกณฑ์การพิจารณาด้วยเราต้องการให้เขาเริ่มในการที่จะตั้งตัวได้แล้วกันแต่ว่าเราไม่ได้การให้เขาเข้าสู่ธุรกิจขนาดใหญ่เพราะว่าเกษตรกรรายย่อยเองก็อาจจะมีข้อจำกัดไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ในระดับที่เป็นธุรกิจแต่ว่าเขาสามารถสร้างธุรกิจเล็กๆของเขาเองได้ในชุมชนแล้วก็ทำให้เกิดวิสาหกิจและเกิด ecosystem ประมาณ 1% กว่าแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีเกียรติในการที่ว่าถ้าเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนสามารถผ่อนชำระได้ตามปกติเป็นระยะหนึ่งเนี่ยธนาคารก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยออกไปถ้าเกิดเรื่องของตัวผลกระทบจากภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะว่าตั้งแต่เชียงรายลงมาเข้าเชียงใหม่แล้วก็ไปตามแนวแม่น้ำโขงทางธ.ก.ส.เองก็ในเรื่องของถ้าเกิดการเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้ถุงยังชีพตอนนี้ก็ดำเนินการไปแล้วเนี่ย20,000 กว่าถุงตัวธ.ก.ส.เองในจังหวัดในพื้นที่เนี่ยก็เข้าเยี่ยมลูกค้าของเราทั้งหมดรวมถึงช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ในมิติของตัวสินเชื่อก็เราก็มีการออกมาตรการให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาติดต่อที่สาขานะก็เลื่อนงวดชำระออกไปได้1งวดโดยที่ธนาคารไม่ได้คิดตัวดอกเบี้ยปรับการติดต่อครั้งนี้ธนาคารเปิดให้ยื่นได้ถึงสิ้นปีนะเพราะตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีตัวเลขหรอกว่า ต้องการใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมว่าท่านก็คงเห็นในพื้นที่ตอนนี้น้ำเพิ่งจะเริ่มลดลูกค้าของเราหรือประชาชนกำลังในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วก็ตัวฝนก็กำลังจะมาอีกนะครับผมว่าเราเปิดช่องให้ถึงสิ้นปีนี้ในการที่ยื่นความประสงค์ได้ถ้าธ.ก.ส.ที่รับผลกระทบสบายใจได้ธ.ก.ส.เข้าไปดูแลซึ่งคณะกรรมการธนาคารอนุมัติมาตรการในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือในการเร่งด่วนว่าตอนนี้มันต้องแยกออกเป็น2ส่วนว่าลูกค้าของเราเนี่ยเสียหายในเรื่องของพื้นที่ทางการเกษตรที่การหารายได้หรือว่าเสียหายที่ตัวบ้านของเขาในเมืองตัวผลกระทบเนี่ยมันผมว่ามันทั้งในมิติของรายได้หรือว่าต้องนำเงินเก็บเนี่ยมาใช้ในการทำความสะอาดบ้านหรือว่าฟื้นฟูต่างๆหลักการสำคัญคือถ้าท่านเป็นลูกค้ากับเรานะครับมีสินเชื่อในธนาคารดีช่วยเหลือโดยที่มาตรการที่ออกไปให้แล้วตอนนี้คือว่าเลื่อนงวดการผ่อนชำระให้โดยไม่คิดตัวดอกเบี้ยกลับผมมองว่าตัวกระทบไม่กระทบมากการเลื่อนออกไปเนี่ยตัวมูลหนี้ก็คงยังคงอยู่นะเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยตัวที่เราเป็นการผ่อนปลนในการช่วยเหลือแต่ว่าเรื่องของหนี้เสียผมว่าอาจจะต้องไปประเมินอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่าผลกระทบเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้มาจากแค่น้ำท่วมหรอกมันมีอีกหลายปัจจัยมากแต่สุดท้ายมันก็กระทบในเรื่องของคุณภาพสินเชื่อบางส่วนว่าธนาคารก็สวัสดิวัตถุประสงค์เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจวันแรกนะครับซึ่งเมื่อคืนหลังเที่ยงคืนก็ทั้งหมด165ไฟล์ก็ปกติเมื่อเช้าก็มีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่สะดุดล็อตแรกราบรื่นแล้วก็ทางธ.ก.ส.มีการดำเนินการอีก3วันนะครับในวันที่26 27 แล้วก็30รวมทั้งหมดประมาณ 5.4 ล้าน record อย่างเมื่อคืนเราก็มีการ run รอบแรกไปแล้ว 1.26 ล้านรายการนะครับที่ทางธ.ก.ส.รับมาในการดำเนินการในมิติของสาขาเนี่ยก็เต็มตามวงเงินที่เรา operation วันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเป็นการเร่งด่วนตัวเงินสดในเครื่อง ATM ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เตรียมการว่าในพื้นที่มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์ของเราแล้วก็กลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ที่เรามีตัวเลขว่าเป็นลูกค้าจำนวนมากเนี่ยกลุ่มเปราะบางล็อตที่1เนี่ยก็ใส่เงินสดเข้าไปเต็มเครื่อง ATM แล้วก็พร้อมที่จะก็มีบ้างนะครับที่ลูกค้าก็จะมาชำระในค่างวดสินเชื่อของธ.ก.ส.แต่ว่าธนาคารก็ support ทั้งหมดนะครับในเรื่องของการโอนข้อมูลโอนเงินเรื่องของก่อนหน้านี้ก็มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับท่านก็จะเห็นว่าสาขาของธ.ก.ส.ในภูมิภาคเนี่ยทุกจังหวัดเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วก็วันธรรมดาเนี่ยนอกจากทำการที่สาขาแล้วเราก็ไปตามที่ชุมชนของลูกค้าเราอยู่นะครับมีทั้งในเรื่องของในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปที่ไม่สามารถที่จะใช้ 4G ได้เนี่ยเราก็มีการตั้งตัว mobile unit ของแบงก์ออกไปช่วยก็ภายใน 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยช่วยตรงนี้ไปเยอะมากนะครับอาจจะเห็นในภาพของโซเชียลในมิติของประมาณเฟสก็หลังจากที่รัฐบาลมีการแถลงไปว่ายังไม่มีความจำเป็นในเรื่องของงบประมาณเนี่ยตัวภาพคล่องแบงก์ก็คงยังดำเนินการตามปกตินะครับแต่ว่าเราก็ดูอีกหลายๆโครงการนะครับที่ถ้าหากรัฐบาลจะใช้ทาง vehicle ของธ.ก.ส.ในการดำเนินเราก็พร้อมทั้งในเรื่องของตัวหลายๆแพลตฟอร์มของทาง IT ของแบงก์ที่จะเป็นเครื่องมือในการมีโครงการในระยะต่อๆไปนะครับ